ครับโรงเรียนกุชาโอภาสนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด สาม สาม สี่ แปดนะครับ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องเศษส่วนนะฮะเศษส่วนจะมีอยู่สามประเภท นะครับหนึ่งคือเศษส่วนธรรมดา นะครับเช่นหนึ่งส่วนแปดลบสามส่วนสิบเอ็ด สองส่วนห้าลบห้าส่วนสิบเจ็ดนะครับ สองเศษส่วนเกิน นะครับข้อสังเกตทำไมถึงเป็นเศษส่วนเศษส่วนเกิน เพราะว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะครับตัวเศษมากกว่าตัวส่วนจึงเป็นเศษส่วนเกินนะครับเช่นสิบห้าส่วนสี่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนสิบเอ็ดลบยี่สิบห้าส่วนสาม หนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนสิบเอ็ดนี่ก็เรียกว่าเศษเกินนะครับหรือว่าเศษส่วนเกินนะครับ สามจำนวนคละ นะครับเช่นนะครับสี่เศษห้าส่วนหก ลบเจ็ดเศษแปดส่วนเก้าลบสิบสองเศษสองส่วนเจ็ดอันนี้ก็เรียกว่าจำนวนคละนะครับ ทีนี้ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจงหาเศษส่วนที่เท่ากันกับเศษส่วนที่กำหนดให้นะครับมันจะมีวิธีคิดอยู่สองวิธีก็คือหนึ่งคูณจำนวนที่เหมือนกันทั้งตัวเศษและตัวส่วนเข้าไป ดูตัวอย่างแรกสามส่วนห้า จะหาเศษส่วนที่เท่ากันมาสองจำนวนนะฮะก็คือคูณสองบนคูณสองล่างก็จะได้เป็นหกส่วนสิบตามทันนะครับ สามส่วนห้าคูณสามบนคูณสามล่างก็ได้เป็นเก้าส่วนสิบห้าตามทันนะครับ ทีนี้ดูตัวอย่างที่สองลูกหนูเห็นจำนวนติดลบไม่ต้องไปตกใจเด็กหลายคนชอบตกใจนะครับหนูก็ทำปกติลูกถ้าหนูเจอตัวเลขเยอะๆหนูก็เอามาหารซะ เอาห้ามาหารบนและห้ามาหารล่างซะหนูก็ได้เป็นลบเจ็ดส่วนยี่สิบแปด นะครับ นะครับอันนี้คือเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้นะครับทีนี้มาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับจะมีอยู่สองจำนวนนะฮะ หนึ่งใช้หลักการคูณไขว้นะฮะการเปรียบเทียบเศษส่วนสองจำนวนใช้หลักการคูณไขว้เช่นสิบเจ็ดส่วนสิบสาม กับหกส่วนสิบเอ็ดหนูก็จับคูณไขว้ นะฮะจับเจ็ดมาคูณสิบเอ็ดซะจับหกมาคูณสิบสามซะหนูจะได้เปรียบเทียบได้ว่าเจ็ดสิบเจ็ดมันน้อยกว่าเจ็ดสิบแปดถูกไหมฮะเจ็ดสิบเจ็ดเกิดจากเจ็ดคูณสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปดเกิดจากหกคูณสิบสามมันก็จะน้อยกว่านะครับโอเคครับ